เราก็อยู่กันในช่องเนยซากุระ ชาแนล นะคะวันนี้ก็จะพามาดูบ้านที่เราสร้างเองนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเปียโนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื่อเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น มุมวางเอ่อชั้นวางหนังสือเนาะ แล้วก็มีโต๊ะ มีโซฟาสองอันนะคะ อันนี้เราสร้างเองหมดเลยเนาะ แล้วก็มีทีวี มีโต๊ะตั้งทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีตู้เสื้อผ้าแบบห้องนอนอ่ะ ใช่ใช่ใช่ นี่เปิดปิดได้ด้วย แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหนู แล้วก็จะเป็นเตียงสองชั้นนะคะ อันนี้คือนอนได้ตามสบายเลย แต่ว่าอันนี้นะคะต้องบินขึ้นมาแล้วก็นอนหนูใช่ อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่นอนสองคนนะ เราเป็นอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของแขก อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก แล้วก็นี่คือเปียโน นี่คือตู้ล็อกเกอร์ใส่ของ อ่า ใช่แล้ว มีเปิดได้ด้วยนะคะทุกคน นี่ เอาละค่ะ ไอ ดี ก็ คือ ไอ ดี ก็คือ เก้าสองห้าสี่ห้าสองเก้าแปดเจ็ด หกสามหนึ่งนะคะ อ่า แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาละค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ลงละครนะคะ วันนี้เรางดละครนะคะ วันนี้งดละครนะคะ งดละครค่ะ